สวัสดีทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพร iceland Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ถ่ายกับดอกไม้ ถ่ายกับดอกไม้นะคะ งามไหมคะ ชีวิตอยู่เมืองนอกก็เป็นอย่างนี้นะคะ ดูดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เชิญชมเลยนะคะ ดอกไม้สวยก็เลยถ่ายรูปให้ดูนะคะ ทำรีวิวดอกไม้นะคะ ตามชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพอดีเดินมาเจอดอกไม้ ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ อยู่เมืองนอกเขาปลูกดอกไม้ค่ะกระถางค่ะกระถางสวยมากค่ะ กระถางใหญ่มากนะคะ ดอกสวยๆจริงๆเลยค่ะ ดอกไม้งามๆมากนะคะ อยู่เมืองนอก วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ สดชื่น สดชื่นมากนะคะ ได้เจอดอกไม้ เจอดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆงามๆนี่สีขาว สีขาวต้องโพนเลยนะคะ เราเดินมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็สีขาวนะคะ ดอกไม้งามๆ นี่ถ่ายรูปมีแต่ดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ร่มหน่อยนะคะ ต้นไม้บัง ทางนี้แดดออกนะคะ แดดออก แดดออกแล้วจะสวยค่ะ ค่ะก็จบคลิปก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรiceland Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ